อันนี้เทสำเร็จ ซื้อแบบสำเร็จมาที่แมคโครค่ะ อันนี้กะเอาใช่ไหมคะ
ก็เอา ต้องเทครีมเพิ่ม
ต้องเทครีมเพิ่มใช่ไหมคะ เทครีมแบบสำเร็จนะคะ เดี๋ยวนี้สะดวกง่าย สำเร็จที่แมคโคร จบที่แมคโครค่ะ เราเทครีมก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปอบกัน อันนี้ยังเหลือเนาะน้องไอซ์ อันนี้ถุงเท่าไหร่ลูกซื้อมา
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท แล้วครีมด้วยค่ะ ครีมแบบสำเร็จ ง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวเราค่อยมาอบกันนะคะ เดี๋ยวเราใส่ตู้อบนะคะ อันนี้ตู้อบของเราค่ะ ต้องใช้ไฟเท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบองศา
กี่นาทีคะ
ประมาณสามสิบนาที
สามสิบนาทีใช่ไหมคะ
ใช่ เสียปลั๊กแล้ว
เสร็จไปยังคะ
กด
กดยังคะ
ปรับไงนะ
ปรับได้ไหมคะ ปรับไว้ยังคะ
ยัง อ๋อ อันนี้คือนาทีใช่ไหม
อุ้ยมาแล้วค่ะ มาแล้วเตาอบเรา
เอาสักยี่สิบก่อนแล้วกัน
กะเอาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยนั่นค่ะ เตาอบใหม่ มีเครื่องตีด้วยนะคะ แต่เครื่องตีไม่ได้ใช้ มีเครื่องตีด้วย เครื่องตีแป้งค่ะ แต่ยังไม่ได้ใช้ค่ะ ยังไม่ได้ใช้ ขอบเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ขอบเริ่มสวยขึ้นมาแล้ว โอ้ย ทุกคนฟูมากแล้วค่ะ โอ้ย สวยมากเลย โอ้โห สวยอะ่ะ สวย มันต้องกี่นาทีอะน้องไอซ์
ประมาณสามสิบถึงสี่สิบนาทีแล้วแต่ว่า
สวยมากเลย
ทาร์ตขนาดเท่าไหร่
จบที่แมคโคร <laughs> สวยมากค่ะทุกคน สวยฟูมากเลย โอ้โห หอมหอม เตาใหม่ทุกคน ซื้อเตามาใหม่นะคะ เตาอบใหม่นะคะ ฟูมากเลยค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้สุกแล้ว โอ้ สวยงามมากค่ะ ว้าย สุกแล้วค่ะทุกคน สุกแล้วค่ะ คีบออกได้ไหมคะ เออ นั่นแหละค่ะ ใช่แล้วค่ะ ได้ไหมคะ ต้องอะไรจับอีกไหมคะ
ใช่ <laughs> ต้องมีอะไรจับ เอาวางตรงไหนได้
ว้าว สุกแล้วค่ะ วางตรงโน้นเลยค่ะ สุกแล้วค่ะ ต้องลองชิมก่อนนะคะ